สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ กี่โมงก็ไม่รู้นะ เจ็ดโมงบ่ เจ็ดโมงแล้วเนาะ
เจ็ดโมงครึ่ง
ฮะ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะ เหลืออีก
เอาผัดผักกับต้มยำค่ะ
บ่โดนครับแล้วก็เดินทางฮอดแล้ว ตอนนี้มาแวะกินข้าวครับ แวะกินข้าวนะครับ อยู่ที่ปตทพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ย ก็ก่อนจะเดินทางไปที่ท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์
ปัดประทูวัดแจ้งสว่าง
เออบ้าน วัดอันนี้นี่ แสบตาบ่นี่วัดแจ้งสว่างไง แม่นแสบตาเลยวัด
วัดหมู่บ้านสั่ง
อ่าหมู่บ้านสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูคิดก่อน แม่นวัดที่หมู่มีคนไปแห่ดูดูบ่ ตกไปหอดก่อนมันสิคิดออก
แม่นบ่ มีมีวัดไปแห่พร้อมโอ
เมียน้หนูตอนนั้นหนูอยู่ว่างยางขนมไหมหนูเด็กไปแห่ตลอด
ใส่เสื้อถูกทางบ่ อ้ายว่าบ่ถูกว่ะ เอ้า กู
พี่ลีน่ะ
กู
เอาใหม่หนูเขียนก่อน
เอาสั่งไว้
พี่พี่หนูเอาหนูเอาหนูเอาต้มยำกับพะโล้ค่ะ
เอาไปเทิงรถนี่เอา
ฮะ เปลี่ยนหนีรถแล้วเสือมันใหญ่ไหม
เอาเปลี่ยนอยู่ติ
เพิ่นหนูใส่ตอนนี้แล้วเพิ่นว่าหนูคือคนถือของเพิ่นว่าเสือเจ้าของเฮ็ดให้หน้าเฮาแหลก
ข้าวราดแกง โอเดอะ เดี๋ยวมื้อนี้เรามากินข้าวกับพระเอกครับเดี๋ยวเราค่อยถ่ายจักหน่อยกัน ถ้าเป็นพระสัง
ในตำนาน
ตั้งแต่ปีห้าแปดพี่น้องครับ
อันนี้ ของใครนะคะนี่ค่ะ
ของผมครับ ผมครับ อันนี้พระสังในตำนานพี่น้องครับ พี่ฮอตดี้ทวีชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอันนี้
มาเข้ากินข้าวเข้าไป
อันนี้ก็พี่สนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อดีตก็เคยเป็นคนขับรถของสาวน้อยนะครับ
ช่วยกันเป็นคนขับรถของซอยหน่อยให้เขา
ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้วครับมาขับรถให้ออดดี้ครับ
เนี่ยสาวใหญ่บ่
<laughs> พระเอกใหญ่แล้วเออจังเลยเกือบเป็นพระเอกใหญ่แล้ว <laughs> มานี่ครับเขาครับ บุยเอิ้นพ่อ
เออ เอิญพ่ออีกแล้ว
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย เข้าแล้ว
มีมีแม็กกี้ด้วยเลย แซ่บเลยนี่ กินกับข้าว
เขาบ่กินติ
รถผมบ่น
โอ้โอ้เฮียเฮีย เป็นหยังน้อทางพุ่นเนาะ
โอ้ยแม่
ไอ้อันนี้ไอ้แล้วกินหน่อยโอ้นะกินหลาย
กินหลายบ่ได้มันย้านอ้วนนะ
เอา
เลยสั่งสามอย่าง
เจ้าของก็บ่อ้วนจักเที่ยอันนี้ทีมงานเรากินข้าวครับได้ยินข่าวว่าอั่นวันที่สามสิบเอ่อพ่อกรรชัยสิไปเฮ็ดรถรถบ้านอยู่ที่บ้านพี่ฮอดดี้อยู่อยู่บ้านใดก้อย
แม่น อยู่อำเภอสมเด็จครับ
อำเภอสมเด็จครับเนี่ย
ใกล้บ้านห่างจากบ้านห้ากิโล
เอ๊ะแก้วครับ
บ้าน เฮียโตบ้านเดียวกันกับพี่เข็ม
หึ
ว่าสิไปเฮ็ดพี่เข็ม
เอาติ
พี่เข็มก็ไปเฮ็ดไฟเฮ็ดไฟสำรองให้เปิดแอร์ไปยัง
อืม
มีเกมก็ไม่เพื่อน
แม่นครับ
แล้วเป็นคนกาฬสินธุ์ติ
ใครครับ
ไอ้เข้มไหม
บ่เหลียวแล้วก็อ้ายเนี่ยตัวตัวเราไป
เอาติ
เราหมักป่ายามู
คือต่อไปกับแม่นยายไร่นี่เลย
อืม
ถึงป้ายยา
บ่แม่นป้ายยาดอกอ้ายมันมันเป็นความสะดวกสบายของเราในการพักผ่อนมากกว่าถูกต้องอยู่หมอลำทุกคนต้อง
รถมันสำคัญกว่าบ้านเนาะ
ผมเลยว่าไอ้ฮอดดี้เป็นคนแรกเดะของหมอลำเดะบ่แม่นผู้บริหาร
เบิกเบิกตัวเบิกผู้เบิกทาง
แม่น
หนูทดลองมองไงจ๊ะ
เออแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงอยู่ได้จริงนี่ของแท้ครับพี่น้องแจ๋วเลย
เออเลยเหรอ
อันนาเขาจะมาเป็น
อืมข้างในห้อง
กับคนก็ผัวเมียนี่เนาะ
บ่รวยจากวางได้แล้วเนาะ
รักกัน อืม
สาธุไอ
บ่ได้ละสิรวยไอ้คนเบิ่งสองสามร้อย
ก็ปันกันตัวกันว่าตัวตัวคนดูๆนะแม่ตัวคนเบิ่งดูๆนะแม่
เขาสิให้
ก็ขอตัวแล้วเขาจะมาด่าคน
คือกันตัวไอ้หน้าด้านเอาได้หนู
เอ๊ะ
บางคนเขาเจ้าก็บ่เข้าใจว่ามันคือคอนเทนต์ในหนักโป๊บางคนก็บ่ทันเขาไปเบิ่งคลิปข้อยอยู่
บ่เขาเจ้าจริงจังกับชีวิตเราโพด
ถึงเขาจะลงคลิปได้สองวิจั่งซี้นะเขาเจ้ามาด่าข้อยเลย
ท่านเบิ่งคลิปสั่นติ
น้ำ
ครับเพิ่นกำลังศึกษาอยู่
คือภาษาอะไรอ่ะ
ไปน้ำไหมกำลังศึกษาเรื่องรถนี่ล่ะ แต่ว่ารถเล็กมันทำง่ายกว่ารถใหญ่อยู่
แม่นครับ
ก็ว่าเอาไม้พาเลทแม่ไม้พาเลท
เฮ็ดรถนอนนะตัดดีๆจังซี่แหล้วเนี่ยเดี๋ยวมองๆผ้าสแลก
งาน ปีหน้านี่พี่น้อง จะได้ซื้อแอร์น้อยไว้นำตัวหนึ่ง แต่ที่ว่ามัน แล้วแบต ผมอยากถามเรื่องแบตเตอรี่แหม แบบสามารถเปิดแอร์ได้ไหม แอร์น้อย อั่น เก้าพัน
น้ำไม่ติดเลย
เก้าพันอิหยัง บี ที ยู บ่เขาเอิ้น
โอ้ยรถส่ำนั้นใช้เจ็ดพันหกพันก็เย็น
แม่นบ่
ภาษารถพอขอบคุณขอบคุณครับ
เราพอยังกันกำปั้น
ครับ
นี่ล่ะได้ต้องถามนำผู้เชี่ยวชาญแบตเตอรี่เราสมควรที่จะใช้แบบประมาณใดอ้ายส่ำนี้
ก็
ชาร์จแบตโทรศัพท์เปิดพัดลมได้เปิดแอร์ได้ โน้ตบุ๊กได้
เปิดแอร์ได้แปดชั่วโมง จอดในร่มแปดถึงสิบสองชั่วโมง ก็สิประมาณ
เดี๋ยวเครียดเลยล่ะเฮาจอดตัวในห้องก็นอนหกชั่วโมงละ
เนี่ย ประมาณ ซุมื้อนี้มันก็ลดลดลงเรื่อยๆแหม
อืม
แต่ก่อนนั่นเพื่อสิเปิดแอร์ได้ต้องเป็นแสนเดะต้องมีเงินแสนเดะ
อืม
ซุมื้อนี้สามหมื่นสองหมื่น
อ่าประมาณนั้นโอเคอยู่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราคาดไว้
เปิดแอร์ได้เดะเปิดแอร์คันเปิดพัดลมเนี่ยติบ่ต้องพูดถึง
อืม หวานใจก็ยังเป็นหวานเย็นก็กิน
สมมุติว่ามันฝนตกแม่นบ่เราบ่ต้องไปอยากเปิดเราเปิดคันเราจอดรถในร่มในชายคาในใน
อืม อืม
เราเปิดพัดลมเอาเอาหน้าต่างลงแม่นบ่
อืม อ่า
เปิดพัดลมนี่ฮ้วย
เย็นบ่ตายแล้วติ
อยู่ได้เป็นสามสี่มื้อห้ามื้อหกมื้อพู้นแหล้ว แต่ว่าคันเปิดแอร์นี่ คันแอร์บ้านว่าง่ายซะบ่แม่นแอร์เคลื่อนที่แหม
อ่า ครับ
ก็ได้สองมื้อพู้นแหละ
อืม
หมายถึงว่ามื้อละสิบชั่วโมงเดะ
อืม
เราเปิดมื้อละห้า เอ่อมื้อละหกถึงสิบชั่วโมงอะได้สองมื้อพู้นล่ะ
นี่ล่ะ จะได้เรียนรู้ไว้พี่น้อง จะได้ตัดสินใจทำตอนเป็นหู
เราไปเราก็ตัวเราสิได้นอนก็ประมาณ เก้าโมงสิบโมงแม่นบ่
แม่นผมนอนฮอดประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง
ก็นั่นล่ะ
บ่บ่นอนโดน
เราก็บ่ได้นอนไปฮอดค่ำฮอด
แม่น
มืดปานนั้น
แต่ว่าอันนี้มันชาร์จไปกับการขับรถไปนำแม่นบ่
เสียบชาร์จก็ได้
อืม
ต่อจากไดชาร์จไปนำพร้อมได้
อืม
หรือใส่โซลาร์เซลล์หลังคาก็ได้
อืมหลากหลายเลย
แม่น ชาร์จชาร์จได้สามแบบ
แล้วกว่าจะวิ่งถึงก็สองชั่วโมงแล้ว
บัดนี้ถ้าสมมุติว่าใช้นำนำรถแล่นนี่ แล่นนำรถนี่เขาเอิ้นหยัง ชาร์จแบบวิ่งรถน่ะรถวิ่ง มันต้องจักชั่วมันต้องจักร้อยกิโลบ่หรือ
จั่งสิเต็มจั่งซี้บ่
แม่น
ความหมาย ถ้าชาร์จจากไดชาร์จแห้งดันให้มันเต็มน่ะมันจะบ่พอเต็มที่มันสิแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมราคาแปดสิบ
แต่ว่าระยะเวลาสิฮอดแปดสิบ จักกิโลมันบ่ความหมายของเขา
อืมอืม
มันขึ้นอยู่กับแบตมันเหลืออยู่ละหน่อยคือหลายแบตเก่ามัน
โอ้
นั่นล่ะสมมุติว่าเราใช้ไปเมื่อวานนี่เราใช้ไป แบตร้อยเปอร์เซ็นต์เราใช้ไปแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์จั่งซี้แหม
อ่าอ่า
มันก็ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
อืมเข้าใจแล้ว
อืม
ระบบเป็นซื่ออืม
ขัดใจพวก หลายอย่าง
แต่ว่าคือสิบ่นอนไหลจนว่าอั่นค่ำดอกติ
อืมตอนไอ้ต้นมันมีรถบ้านก็ถ่ายคลิปเบิดมื้อเบิดวันน่ะ
ซุมื้อนี้
ห่วยสองทุ่มบ่บ่ตื่นเนาะ
<laughs> อ้าวตอนเก็บต่อไป
มัน
<laughs> ว่าปืนไปเลย